สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะมาเย็บกระทงดอกแคค่ะ ดอกแคที่เราใช้ไปลวกไปแกงเนาะค่ะ มื้อนี้จะนำมาเย็บเป็นกระทงค่ะ เราจะเตรียมท่อนกล้วยไว้แล้ว เราจะติดกลีบผกาซ้อนไว้แล้วเนาะค่ะ ให้รอบกระทง เสร็จแล้วเราก็นำดอกแคค่ะ มาเรียงดอกให้รอบกระทงแบบนี้ล่ะค่ะ เราจะเรียงดอกให้ชิดกันค่ะ เรียงไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้ดอกชิดกัน จะได้กระทง จากวัสดุธรรมชาติค่ะ เวลาเราไปลอยใส่แม่น้ำ วัสดุมวลนี้ก็จะย่อยสลายไปเองค่ะ การเสียบเราจะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ตัดเคิ่งเนาะค่ะ คันเอาชิ้นหนึ่งก็จะยาวเกิน ก็ต้องตัดออกเคิ่งหนึ่งค่ะ เสียบลงด้านหัวของดอกแคแบบนี้ล่ะค่ะ เสียบจนรอบกระทง จะได้หนึ่งชั้นสวยๆ ค่ะ ในรูปแบบนี้ค่ะ ครบชั้นที่หนึ่งแล้ว เราจะนำดอกแคมาเสียบเข้าชั้นที่สองค่ะ เราจะเอาด้านปลายของดอกแคขึ้นแบบนี้ล่ะค่ะ เสียบลงด้านหัวของดอกแค ด้านปลายดอกแคก็จะชันขึ้นในรูปแบบนี้ค่ะ เสียบจนรอบช่องกลางๆ นี่ล่ะค่ะ ช่องกลางชั้นที่สองเนาะค่ะ การเย็บกระทงดอกแคประดิษฐ์กระทงในรูปแบบง่ายๆ ค่ะ ใบไม้วัสดุต่างๆ ดอกไม้ต่างๆ เราก็นำมาประดิษฐ์กระทงได้ค่ะ แล้วแต่เราจะสร้างสรรค์เอาเนาะค่ะ เราจะทำในรูปแบบใดค่ะ มื้อนี้คุณยายก็ได้นำดอกแคมาเสียบใส่กระทงค่ะ งานลอยกระทงค่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว ช่วงนี้ก็จะเก็บกระทงให้พี่น้องได้ชมไปก่อนค่ะ ก็จะหาใบไม้ดอกไม้หลายๆ รูปแบบ มาจัดแต่งกระทงให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ในรูปแบบนี้ค่ะ ตรงกลางเราจะใส่ธูปเทียนเสียบลง ตามด้วยดอกบานบ่รู้โรยค่ะ เสียบลงจัดมุมให้สวยงามค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กระทงดอกแค ตกแต่งด้วยดอกหวานบ่รู้โรยสีม่วงค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมค่ะ